บนรถบัสสายเก่าที่วิ่งฝ่าฝนยามเย็นในกรุงเทพเสียงฝนกระทบกระจกดังสม่ำเสมอแสงไฟถนนสะท้อนเป็นเส้นยาวบนพื้นถนนที่เปียกชื้นผู้โดยสารแน่นขนาดต่างคนต่างเหนื่อยล้าจากวันทำงานอันยาวนานชายชราผมขาวคนหนึ่งก้าวขึ้นมาช้าๆเสื้อเชิ้ตเก่าซีดจนแทบมองไม่ออกว่า เคยเป็นสีอะไรมือหนึ่งถือถุงผักอีกมือกำถุงข้าวสารที่มุมถุงขาดเล็กน้อยทุกย่างก้าวของเขาดูหนักราวกับแบกรับบางสิ่งที่มากกว่าแค่ของในมือเมื่อถึงหน้าพนักงานเก็บค่าโดยสารชายชราล้วงกระเป๋ากางเกงอย่างระมัดระวังหยิบเหรียญเก่าๆ ที่มีรอยสนิมออกมานับช้าๆเสียงเหรียญกระทบกันเบาแทบไม่ได้ยินแต่กลับทำให้พนักงานหนุ่มขมวดคิ้วสีหน้าแสดงความรำคาญอย่างชัดเจนจะขึ้นรถทั้งทีมีเงินแค่นี้เนี่ยนะ เสียงนั้นดังลั่นไปทั่วรถเขามองเหรียญในมือชายชราด้วยสายตาดูแคลนก่อนจะตะโกนใส่ต่อหน้าใครต่อใครไม่มีเงินก็อย่าขึ้นมาให้เปลืองที่บรรยากาศบนรถเงียบงันผู้โดยสารหลายคนเงยหน้ามองบางคนเม้มปากบางคนหลบสายตาไม่มีใครกล้าพูดอะไรตรงๆชายชรากลับไม่โกรธไม่โต้เถียงเขาเพียงยิ้มบางๆรอยยิ้มที่ดูอ่อนล้าแต่สงบอย่างประหลาดไม่เป็นไรหรอกลูกเขาพูดเสียงเบา แค่ได้ยืนกลับบ้านก็พอแล้วเขาขยับตัวไปจับเสาเหล็กใกล้ประตูยืนอย่างเงียบๆท่ามกลางสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดของคนรอบข้างรถบัสเคลื่อนตัวต่อไปท่ามกลางสายฝนหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไม่ถึงป้ายถัดไปรถกลับชะลอความเร็วลงอย่างกระทันหันเสียงเบรกดังเอียดก่อนจะหยุดนิ่งกลางถนนผู้โดยสารเริ่มบ่นด้วยความงุนงง นอกกระจกปรากฏขบวนรถสีดำเงาวับจอดเรียงกันอยู่ด้านหน้าพร้อมรถตำรวจ และไฟสัญญาณที่กระพริบว่าพนักงานบนรถถึงกับหน้าซีดหัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุไม่นานประตูรถบัสถูกเปิดออกชายคนหนึ่งในเครื่องแบบตำรวจยศสูงก้าว ขึ้นมาเขากวาดสายตามองทั่วรถก่อนจะหยุดที่ชายชราผมขาวที่ยืนจับเสาอยู่เงียบๆตำรวจคนนั้นยืดตัวตรงสีหน้าเคร่งขรึมก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้ทั้งรถแทบหยุดหายใจขอเรียนเชิญท่านลงจากรถครับท่านอดีตรัฐมนตรีเสียงฮือฮาดังขึ้นพร้อมกันผู้โดยสารหลายคนเบิกตากว้างพนักงานเก็บค่าโดยสารรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้าเขาหันไปมองชายชราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวชายชราเพียงพยักหน้าเบาๆก่อนจะก้าวลงจากรถอย่างสงบราวกับทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาทันที ที่เขาลงไปพนักงานหนุ่มทรุดตัวคุกเข่าลงน้ำตาไหลพรากต่อหน้าทุกคนผมขอโทษครับผมไม่รู้จริงๆเสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความเสียใจชายชราหันกลับมามองพนักงานหนุ่มด้วยสายตานิ่งสงบ ไม่มีความโกรธไม่มีความสะใจมีเพียงความเมตตาที่ทำให้คนมองรู้สึกอายยิ่งกว่าเดิมอย่าดูถูกใครเลยเขาพูดช้าๆชัดเจน วันนี้เราอาจยืนสูงกว่าใครแต่วันหนึ่งเราอาจต้องพึ่งเขาโดยไม่รู้ตัวคำพูดนั้นยังไม่ทันจางหายรถบัสทั้งคันเงียบสนิทไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าพูดเพราะทุกคนเริ่มรู้สึกได้ว่าเรื่องราวของชายชราคนนี้ยังมีบางอย่างที่ลึกกว่านั้นและความจริงที่ซ่อนอยู่อาจกำลังจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนในไม่ช้า ฝนยังคงตกไม่หยุดเสียงหยดน้ำกระทบหลังคารถบัสเหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นช้าลงหลังเหตุการณ์เมื่อครู่ผู้โดยสารหลายคนยังนั่งนิ่งราวกับไม่มีใครกล้าหายใจแรงๆพนักงานเก็บค่าโดยสารยังคงคุกเข่าอยู่มือสั่นเทาเหงื่อเย็นไหลตามขมับเขาไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองใครความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาในใจหนักยิ่งกว่าฝนที่เทลงมาไม่ลืมหูลืมตาตำรวจยศสูงหันมามองเขาเพียงครู่เดียวสายตานั้นไม่ได้ดุดันแต่กลับทำให้หัวใจคนถูกมองแทบหยุดเต้นลุกขึ้นเถอะเสียงเรียบนิ่งดังขึ้นท่านไม่ได้ถือโทษอะไรคำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกเข้าไปในใจพนักงานหนุ่มเขารู้ดีว่าบางครั้งการไม่ถือโทษกลับทำให้คนรู้สึกละอายยิ่งกว่าการถูกลงโทษเสียอีกชายชราก้าวไปนั่งในรถคันหรูคันหนึ่งแต่ก่อนที่ประตูจะปิดเขาหันกลับมามองรถบัสอีกครั้งแววตาของเขาฉายความอ่อนล้าอย่างคนที่ผ่านอะไรมามากกว่าที่ใครจะคาดคิดรถบัสยังคงจอดนิ่งไม่มีใครเร่งไม่มีใครบ่นเหมือนทุกคนกำลังรออะไรบางอย่างโดยไม่รู้ตัวแล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากแถวกลางรถเป็นเสียงของหญิงวัยกลางคนที่นั่งกอดกระเป๋าอยู่แน่นเมื่อก่อนฉันเคยเห็นเขาเธอพูดเบาๆแต่ชัดพอให้คนรอบข้างได้ยิน ตอนยังเป็นข่าวใหญ่เขาเคยช่วยชาวบ้านทั้งชุมชนจากการถูกไล่ที่ผู้โดยสารหลายคนเริ่มหันมาฟังบางคนขยับตัวเข้ามาใกล้โดยไม่รู้ตัวหญิงคนนั้นกลืนน้ำลายก่อนจะพูดต่อหลังจากนั้นไม่นานเขาก็หายไปจากหน้าสื่อไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพนักงานเก็บค่าโดยสารเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาแดงก่ำแล้วทำไมเขาถึงมาอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะครับเขาถามเสียงแผ่วหญิงคนนั้นส่ายหน้าคนดีบางคนเลือกจะเงียบเลือกจะหายไปเพื่อแลกกับบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าชื่อเสียงขบวนรถหรูค่อยๆเคลื่อนออกไปไฟท้ายสีแดงเลือนหายไปในม่านฝนรถบัสจึงเริ่มออกตัวอีกครั้งแต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมอีกแล้วพนักงานหนุ่มกลับไปยืนประจำที่แต่ทุกครั้งที่เก็บค่าโดยสารเขากลับก้มหน้าพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพกว่าที่เคยมือที่เคยชี้กลับยื่นออกไปอย่างนอบน้อมขณะรถใกล้ถึงป้ายถัดไปชายหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งเงียบมาตลอดก็ลุกขึ้นเขาเดินไปหาพนักงานแล้ววางธนบัตรใบหนึ่งลงในกล่องเพื่อไว้สำหรับคนที่ไม่มีเงินในวันไหนพนักงานชะงักเขามองธนบัตรใบนั้นอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้ารับน้ำตาคลออีกครั้งไม่มีใครรู้เลยว่าตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปรถบัสสายนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกและสิ่งที่ชายชราทิ้งไว้อาจไม่ใช่แค่คำสอนธรรมดา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์บางอย่างที่กำลังจะค่อยๆเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนบนรถคันนี้ไปตลอดกาล คืนวันนั้นรถบัสยังคงวิ่งไปตามเส้นทางเดิม แต่หัวใจของผู้คนบนรถกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไฟในรถสลัวลงเล็กน้อยเงาสะท้อนบนกระจกทำให้ทุกคนเห็นใบหน้าตัวเองชัดขึ้นกว่าที่เคยพนักงานเก็บค่าโดยสารรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่ในอกทุกครั้งที่นึกถึงสายตาสงบของชายชราภาพนั้นก็ย้อนกลับมาไม่หยุดเขาเริ่มถามตัวเองว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเคยทำร้ายใครด้วยคำพูดแบบนั้นไปกี่ครั้ง รถจอดที่ป้ายหนึ่งผู้โดยสารขึ้นลงตามปกติ แต่แล้วก็มีหญิงชราคนหนึ่งก้าวขึ้นมาเธอสวมเสื้อผ้าเรียบง่าย ถือถุงผ้าขาดใบหนึ่งพนักงานหนุ่มชะงักไปชั่ววินาที ในหัวเขาผุดภาพชายชราผมขาวขึ้นมาอย่างชัดเจน เขารีบก้าวเข้าไปใกล้ยิ้มให้หญิงชราอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน นั่งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้ หญิงชรามองเขาด้วยความแปลกใจก่อนจะยิ้มตอบอย่างเขินๆ ขอบใจนะลูก คำพูดสั้นๆนั้นกลับทำให้หัวใจพนักงานหนุ่มสั่นไหวอย่างประหลาดราวกับมีบางสิ่งกำลังเริ่มงอกขึ้นเงียบๆข้างใน ผู้โดยสารหลายคนมองภาพนั้นด้วยสายตาอบอุ่นบางคนพยักหน้าให้เขาบางคนยิ้มโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่มีใครรู้ว่าในเวลาเดียวกันนั้นรถสีดำคันหนึ่งกำลังจอดอยู่ไม่ไกลจากป้ายถัดไปชายชราผมขาวนั่งอยู่ด้านในมองออกไปนอกหน้าต่างฝนยังตกไม่ขาดสาย ชายในเครื่องแบบตำรวจยศสูงที่นั่งอยู่ด้านหน้าเอ่ยขึ้นเบาๆ ท่านแน่ใจหรือครับว่าไม่อยากให้จัดการเรื่องบนรถบัสคันนั้น ชายชราส่ายหน้าอย่างช้าๆ ไม่จำเป็นเขาพูดเสียงเรียบบทเรียนที่ดีที่สุดบางครั้งไม่ต้องมีใครสั่งสอน รถคันนั้นเคลื่อนออกไปอีกครั้งมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่ไม่มีใครบนรถบัสรู้เลยว่าเป็นที่ไหน ขณะเดียวกันบนรถบัสพนักงานหนุ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โดยไม่รู้ตัวเขาเปิดดูข้อความเก่าๆ ที่ไม่เคยกล้าอ่านซ้ำข้อความจากพ่อที่เขาเคยเมินเฉยเพราะมัวแต่คิดว่าไม่มีเวลา มือเขาสั่นเล็กน้อยก่อนจะพิมพ์ข้อความสั้นๆกลับไป พ่อ ผมขอโทษ รถบัสแล่นผ่านสะพานยาวแสงไฟเมืองสะท้อนเป็นสายยาวในม่านฝนไม่มีใครรู้ว่าการพบกันเพียงไม่กี่นาทีในเย็นวันฝนตกกำลังจะเชื่อมโยงชะตาชีวิตของคนแปลกหน้าหลายคนเข้าด้วยกัน และความจริงอีกด้านหนึ่งของชายชราผมขาว ยังไม่ถูกเปิดเผยเลยแม้แต่น้อย รถบัสค่อยๆวิ่งช้าลงเมื่อเข้าสู่ย่านชานเมืองเสียงฝนเริ่มเบาลงเหลือ เพียงละอองบางๆที่เกาะอยู่บนกระจกเหมือนคราบความคิดที่ยังไม่จางหายพนักงานหนุ่มยืนมองถนนข้างหน้า แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยภาพอดีตที่เขาไม่เคยยอมมองตรงๆ เขานึกถึงวันแรกที่มาทำงานนึกถึงคำพูดประชดประชันที่เคยใช้กับคนจนคนแก่คนที่ดูไม่มีทางสู้เขาเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของงานบริการแต่วันนี้คำว่าปกติกลับฟังดูโหดร้ายอย่างไม่น่าเชื่อ รถจอดที่ป้ายสุดสายผู้โดยสารทยอยลงจนเหลือ เพียงไม่กี่คนหญิงชราที่เขาให้ขึ้นมาก่อนหน้านี้ลุกขึ้นช้าๆก่อนจะหันกลับมามองเขาทำดีไว้เถอะลูกเธอพูดเบาๆ ไม่มีอะไรหายไปเปล่าๆหรอกคำพูดนั้นเหมือนย้ำสิ่งที่เขาเพิ่งเรียนรู้ในค่ำคืนนี้ หลังเลิกงานพนักงานหนุ่มลงจากรถบัสเขาไม่กลับห้องพักทันที แต่เดินฝ่าสายฝนไปยังร้านสะดวกซื้อใกล้ป้ายเขาซื้อข้าวกล่องน้ำดื่ม และร่มราคาถูกหนึ่งคันทั้งที่เงินเดือนปลายเดือนแทบไม่เหลือ เขาวางของทั้งหมดไว้บนม้านั่งริมถนนตรงจุดที่เขาเคยเห็นคนไร้บ้านนั่งหลบฝนอยู่บ่อยๆ ก่อนจะเดินจากไปโดยไม่ทิ้งชื่อไม่ทิ้งคำพูดใดๆ ในเวลาเดียวกันอีกฟากหนึ่งของเมืองอาคารเก่าหลังหนึ่งเงียบสงบชายชราผมขาวนั่งอยู่ในห้องทำงานเล็กๆ ผนังเต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารเก่าภาพถ่ายขาวดำ และหนังสือที่ผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน เขาเปิดแฟ้มหนึ่งออกมาภายในเป็นรายชื่อยาวเหยียดเพราะหมายเหตุเขียนด้วยลายมือ คนที่ยังเชื่อในความดี แม้ไม่มีใครเห็น ปลายปากกาของเขาหยุดลงที่ชื่อหนึ่งก่อนจะขีดเส้นใต้ช้าๆราวกับกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง ขณะนั้นเองโทรศัพท์บนโต๊ะก็ดังขึ้นชายชรามองหน้าจอครู่หนึ่งก่อนจะรับสายอย่างสงบ ได้เวลาแล้วหรือเขาพูดสั้นๆ ปลายสายตอบอะไรบางอย่างทำให้เขานิ่งไปเล็กน้อยดวงตาที่ดูอ่อนล้ากลับฉายแววจริงจังขึ้นมาอีกครั้ง นอกหน้าต่างฝนเริ่มหยุดตกเมืองทั้งเมืองเหมือนกำลังกลั้นหายใจรอคอยการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และเรื่องราวของพนักงานรถบัสกับชายชราผู้นั้นยังเดินทางไปไม่ถึงจุดที่ใครคาดคิดเลยแม้แต่น้อย เช้าวันถัดมาท้องฟ้าเหนือกรุงเทพยังหม่นเทากลิ่นฝน เมื่อคืนยังลอยอวนอยู่ตามถนนพนักงานหนุ่มตื่นก่อนนาฬิกาปลุก เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเขานั่งนิ่งอยู่บนเตียงแคบๆความเงียบในห้องทำให้เสียงความคิดดังชัดกว่าที่เคย เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาข้อความจากพ่อยังไม่มีการตอบกลับหัวใจเขาวีวูบแต่ก็ไม่กล้ากดโทรออก เมื่อถึงอู่รถบัสบรรยากาศดูไม่ต่างจากทุกวันเสียงเครื่องยนต์เสียงคนคุยกันเสียงหัวเราะหยอกล้อ แต่เขากลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนละคนกับเมื่อวาน หัวหน้าคุมสายเรียกเขาเข้าไปคุยสีหน้าจริงจังกว่าปกติ เมื่อวานมีเรื่องร้องเรียนชายวัยกลางคนพูดตรงๆ พนักงานหนุ่มกำมือแน่นหัวใจเต้นแรงเขาเตรียมใจรับคำตำหนิหรือแม้แต่การลงโทษ แต่สิ่งที่ได้ยินกลับทำให้เขาชะงัก มีคนโทรมาบอกว่านายปฏิบัติต่อผู้โดยสารอย่างมีมนุษยธรรม และช่วยเหลือคนชรา เขาเงยหน้าขึ้นอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง เขาบอกด้วยว่าอยากให้บริษัทเห็นคุณค่าของพนักงานแบบนี้ หัวหน้าวางแฟ้มลงบนโต๊ะ ฉันไม่รู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นแต่นายควรรู้ไว้ว่า การกระทำเล็กๆบางอย่างมันถูกมองเห็นเสมอ พนักงานหนุ่มออกจากห้องนั้นด้วยขาที่สั่นเล็กน้อยความรู้สึกบางอย่างเอ่อขึ้นในอกเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในเวลาเดียวกันรถสีดำคันเดิมแล่นเข้าไปในพื้นที่เงียบสงบของชานเมืองชายชราผมขาวก้าว ลงจากรถเขามองอาคารเก่าเรียบง่าย ตรงหน้าที่นี่ไม่มีป้ายไม่มีชื่อไม่มีใครรู้ว่า ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ตัดสินใจเรื่องใหญ่ระดับประเทศ ชายในชุดสูทเข้ามายืนข้างเขา ทุกอย่างพร้อมแล้วครับท่าน ชายชราพยักหน้า ผมไม่ได้ต้องการอำนาจ เขาพูดเบาๆ ผมแค่อยากรู้ว่า ยังมีคนที่หัวใจไม่ถูกเงินซื้อไปหรือไม่ ภาพบนรถบัสเมื่อคืนผุดขึ้นมาในความคิดอีกครั้งรอยยิ้มบางๆของเขาปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่ ขณะเดียวกันบนรถบัสสายเดิมพนักงานหนุ่มเริ่มงานรอบเช้าผู้โดยสารทยอยขึ้นตามปกติไม่มีใครรู้เลยว่าวันนี้อาจเป็นวันธรรมดาที่กำลังจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะในหมู่ผู้โดยสารนั้นมีชายคนหนึ่งสวมเสื้อเชิ้ตเรียบๆถือแฟ้มบางๆนั่งเงียบอยู่แถวหลังสุดสายตาเขามองพนักงานหนุ่มไม่กระพริบราวกับกำลังประเมินบางสิ่ง และพนักงานหนุ่มไม่รู้เลยว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ เป็นต้นไปทุกการกระทำทุกคำพูดของเขากำลังถูกจับตามองอย่างเงียบๆรถบัสออกตัวจากอู่ในแสงเช้าหม่นๆผู้โดยสารนั่งเงียบต่างคนต่างจมอยู่กับชีวิตของตัวเองพนักงานหนุ่มยืนประจำตำแหน่งด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปเขาพูดช้าลงสุภาพขึ้น และตั้งใจฟังมากกว่าที่เคยชายในเสื้อเชิ้ตเรียบที่นั่งแถวหลังยังคงมองเขาเป็นระยะดวงตานั้นไม่ได้จ้องจับผิดแต่เหมือนกำลังจดจำรายละเอียดเล็กๆทุกอย่างทั้งน้ำเสียงท่าทาง และวิธีที่พนักงานหนุ่มโค้งศีรษะเล็กน้อยให้ผู้โดยสารสูงวัย รถจอดที่ป้ายใหญ่กลางตลาดคนขึ้นลงกันวุ่นวายหญิงสาวคนหนึ่งล้วงกระเป๋าอย่างร้อนรนใบหน้าซีดเผือด ขอโทษค่ะ กระเป๋าตังหายเธอพูดเสียงสั่น พนักงานหนุ่มนิ่งไปเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะยิ้มอ่อน ไม่เป็นไรครับขึ้นไปก่อนเดี๋ยวผมจัดการเอง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบคันบางคนพยักหน้าบางคนมองเขาด้วยสายตาแปลกใจชายเสื้อเชิ้ตเรียบขยับตัวเล็กน้อยหยิบสมุดเล่มเล็กออกมาจดอะไรบางอย่าง รถแล่นต่อไปหญิงสาวนั่งกุมมือแน่นน้ำตาคลอเธอหันกลับมาพูดเบาๆ ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่ได้คุณหนูคงแย่แน่ๆ พนักงานหนุ่มเพียงพยักหน้าไม่ได้เรียกร้องอะไรตอบแทน ไม่นานเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋าเขาเป็นสายจากพ่อเขาชะงักหัวใจเต้นแรงก่อนจะกดรับ พ่อ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะมีเสียงแหบพร่า พ่ออ่านแล้วนะข้อความเมื่อคืน มือพนักงานหนุ่มสั่นน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว พ่อไม่เคยโกรธแค่ดีใจที่ลูกยังจำได้ว่าพ่ออยู่ คำพูดนั้นทำให้เขาต้องหันหน้าไปทางหน้าต่างกลั้นเสียงสะอื้นไว้รถยังวิ่งต่อไปอย่างไม่รู้เรื่องราวในหัวใจของเขา ชายเสื้อเชิ้ตเรียบมองภาพนั้นเงียบๆก่อนจะเก็บสมุดกลับเข้ากระเป๋าสีหน้าเรียบเฉยแต่แววตากลับจริงจังขึ้น เมื่อรถใกล้ถึงปลายสายชายคนนั้นลุกขึ้นเดินมาหยุดตรงหน้าพนักงานหนุ่ม คุณทำงานที่นี่มานานหรือยังเขาถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ พนักงานหนุ่มตอบตามตรง เกือบ5 ปีครับ ชายคนนั้นพยักหน้าเล็กน้อย คุณเชื่อไหมว่าบางครั้งรถบัสหนึ่งคันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้มากกว่าที่คิด พนักงานหนุ่มยังไม่ทันตอบชายเสื้อเชิ้ตเรียบก็ยื่นนามบัตรใบหนึ่งมาให้ เก็บไว้ครับเราอาจได้เจอกันอีก ในสถานการณ์ที่ต่างออกไป ก่อนที่พนักงานหนุ่มจะทันได้ถามอะไรชายคนนั้น ก็ลงจากรถไปทิ้งไว้เพียงนามบัตรในมือ และความรู้สึกไม่แน่ใจบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นเงียบๆ พนักงานหนุ่มยืนมองนามบัตรในมืออยู่นานตัวอักษรเรียบๆบนนั้นไม่มีตำแหน่งใหญ่โต ไม่มีโลโก้หรูหรามีเพียงชื่อ นามสกุล และหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งเบอร์ แต่หัวใจเขากลับเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก คืนนั้นหลังเลิกงานเขานั่งอยู่ในห้องพักเล็กๆ เปิดนามบัตรดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนจะตัดสินใจกดโทรออกเสียงสัญญาณดังเพียงไม่กี่ครั้งก่อนจะมีคนรับสาย ผมรอคุณโทรมาอยู่แล้ว เสียงปลายสายพูดอย่างสงบ วันถัดมาพนักงานหนุ่มถูกเชิญไปยังอาคารเงียบๆแห่งหนึ่งเขานั่งตัวเกร็งอยู่ในห้องประชุมเล็ก เมื่อประตูเปิดออกชายเสื้อเชิ้ตเรียบก้าวเข้ามาพร้อมกับชายชราผมขาวที่เขาไม่มีวันลืม พนักงานหนุ่มลุกพรวดใจเต้นแรงมือสั่นจนพูดไม่ออก ชายชรายิ้มบางๆเหมือนวันนั้นบนรถบัส นั่งเถอะเขาพูดเบาๆ วันนี้ฉันไม่ได้มาในฐานะอดีตอะไรทั้งนั้นแค่มาในฐานะคนแก่คนหนึ่งที่อยากขอบคุณ พนักงานหนุ่มก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนพื้น ผมเป็นคนผิดเองครับ ชายชราส่ายหน้า ไม่ใช่ทุกคนที่กล้ายอมรับความผิด และไม่ใช่ทุกคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในคืนเดียว เขาหยุดเล็กน้อยก่อนพูดต่อ ฉันใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตเจอคนมากมาย แต่คนที่ฉันอยากให้โอกาสไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด คือคนที่หัวใจยังรู้สึกผิดได้ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาพนักงานหนุ่มถูกย้ายไปทำงานในโครงการช่วยเหลือสังคมของบริษัทขนส่งเขายังใส่เครื่องแบบเดิม แต่หน้าที่เปลี่ยนไปเขาเป็นคนดูแลผู้สูงอายุคนพิการ และผู้โดยสารที่ไม่มีทางเลือก รถบัสสายเดิมยังคงวิ่งทุกวัน แต่ผู้โดยสารเริ่มเรียกมันว่ารถใจดี เพราะบนรถคันนั้นไม่มีเสียงด่าทอ ไม่มีสายตาดูถูกมีแต่คำพูดสุภาพ และรอยยิ้มเล็กๆ ที่ส่งต่อกันเงียบๆ บางเย็นฝนตกพนักงานหนุ่มจะเห็นชายชราผมขาวยืนอยู่ริมถนนถือถุงผักถุงข้าวสารเหมือนเดิมเขาไม่ได้ขึ้นรถเพียงยกมือไหว้เบาๆแล้วเดินจากไป พนักงานหนุ่มไหว้ตอบน้ำตาคลอแต่หัวใจอบอุ่น เขาเพิ่งเข้าใจในวันนั้นเองว่า ค่าของคนไม่เคยอยู่ที่ตำแหน่งเงินทองหรือเสื้อผ้าที่สวม แต่อยู่ที่ว่าในวันที่เรามีอำนาจเหนือใครเราเลือกจะทำกับเขาอย่างไร และบางครั้ง กฎแห่งกรรมไม่ได้มาในรูปของการลงโทษ แต่มาในรูปของโอกาส ที่เปลี่ยนคนทั้งคนไปตลอดชีวิต